จัดระเบียบ พุทธะต้องไปกดปุ่ม เขาเรียกว่าให้ สตาร์ท ก็ นะเจริญพร เอาล่ะ ธรรมะ สวัสดี นะคุณโยม แล้วก็ท่านนักบวช ทุกท่าน นิพพานัง ปรมังสุขขัง นิพพานังปรมังสุญญัง พุทธะ อยู่อย่างมีความสุขชีวิตมีความสุข ดีแล้ว สุขในพระนิพพาน สุขอันห่างไกลจากกิเลสทั้งหลาย นี่ความสุขอย่างนี้เป็นความสุขที่ประเสริฐหนักหนา เจริญพร วันนี้นะพุทธะเข้ามานี่ มา ขยายอรรถขยายธรรม ด้วยว่า มีเหตุปัจจัยนะธรรมะมันเกิดขึ้นมา แล้วก็ เห็นว่าเป็นประโยชน์ ต่อ หลายท่าน ก็ให้ฟังและพิจารณาใคร่ครวญในธรรมเอา ส่วนจะปฏิบัติประพฤติธรรมอย่างไรก็เป็นสิทธิ์ของ ท่านนะท่านเกิดมาเป็นมนุษย์มีสิทธิ์ที่จะเชื่อหรือไม่เชื่ออะไรก็ได้อย่างนี้นะ พุทธะนี่เมื่อสักครู่นี้เองนะ นิมิต อยู่ในนิมิต ดวงจิตของพุทธะเข้าสู่เมืองลับแล เมืองลับแลนะ มีญาติโยมมาต้อนรับพุทธะเยอะ พอสมควร ที่หมู่บ้าน ลับแลนี้ จัดข้าวจัดอาหารไว้ให้นะ พุทธะก็ ไปนะ นั่งคุยด้วย คุยกันเรื่อง สถานที่นะมี ชาวบ้าน บอกว่าได้จัดเตรียมสถานที่ไว้ให้พุทธะนะได้มาเยี่ยมหมู่บ้านแล้วก็มาเทศนะในณสถานที่ที่ได้จัดเตรียมไว้ให้ ทำไว้อย่างดีสถานที่ทำไว้อย่างดีให้พุทธะได้คอย แสดงธรรมนะอบรม ธรรมะให้กับ ชาวบ้านได้เข้ามาฟังกัน นี่ คราวนี้ระหว่างที่พูดคุยกันนี่ ก็มีนะ ผู้ที่แต่งชุดขาวมาเนี่ยทำไม่เหมือนพุทธะแต่งไม่เหมือนพุทธะละแต่ว่าเป็นชุดขาว พุทธะเห็นแล้วก็ ญาติโยมเขาก็ศรัทธากันเขาก็ไปต้อนรับอีกท่านหนึ่ง มา นี่มาคุยกันไปคุยกันมานี่ ญาติโยมก็อยากจะเห็นฤทธิ์เห็นเดชอะนะ ของ ท่านผู้นี้ พุทธะนั่งอยู่ก็ประมาณ29ห่างไป ท่านผู้นี้ก็ลุกขึ้น พร้อมกับคนที่มาด้วยนะ มาด้วย 4-5 คน แต่พุทธะนี่ ไปพระองค์เดียวพุทธะก็นั่งขัดสมาธิของพุทธะไปเจริญจิตตภาวนา ดูอาการของพวกเขา เขาลุกขึ้นมาเสร็จแล้วเขาก็ให้ สาวกของเขานะหยิบธนูขึ้นมา พอเขาได้ลูกธนูแล้วเขาก็เล็งไปที่หน้าผา จากนั้นเขาก็ยิงลูกธนู ออกไป ไปปักไว้ที่หน้าผานั่นแหละ แต่ว่า ยิงไปดอกเดียว ลูกธนูนี่ไปปักไว้ที่หน้าผานี่ เป็น 40-50 ดอกเลยนะ ยังงั้นเลยทีเดียวโอ้แสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ให้ชาวบ้านชาวบ้านเห็นโอ้ย กราบไหว้กันใหญ่เลย พุทธะ ไม่เชื่อว่าอันนั้นคือเรื่องจริง พุทธะเห็นแล้วว่าสสารทั้งหลายมันมาด้วยเหตุและปัจจัย <laughs> มันต้องมีเหตุและปัจจัยลูกธนูมันถึงได้ไปปรากฏต้องหลายลูกบนหน้าผา พุทธะก็ใคร่ครวญติตรอง ก็พบว่า คนที่เขาทำตัวยิ่งใหญ่หนักหนาคนนี้ ที่แท้ก็ ซ่อน สาวกไว้สาวกของเขานี่เป็น แต่งตัวเป็น พระสงฆ์ แต่ไม่ใช่พระสงฆ์ละแต่แต่งตัวเป็นพระสงฆ์ ซ่อนไว้ใต้โต๊ะ ถึงคราวยิงธนูนี่เขาก็ยิงจากใต้โต๊ะขึ้นไปด้วยสาวกเขาต้อง 40-50 คน ก็ยิงฮะชาวบ้านอยู่อีกฝั่งหนึ่งมองไม่เห็นเพราะว่ามีผ้าบังใบ เสร็จแล้วม่านก็ลงมาพอเขายิงเสร็จลูกธนูไปปักหน้าผาเสร็จ ก็มีม่านมาปิด พอมีม่านมาปิด มาเปิดม่านใหม่ก็จะเป็น รูปเป็นพวกเขานั่นนะมาคือผู้ที่แต่งกายเป็นพระสงฆ์ นั่งบนเก้าอี้กัน แต่ตอนแรกก็นั่งใต้โต๊ะ <laughs> ตอนหลังก็นั่งบนเก้าอี้ อย่างนี้ พุทธะเห็นอยู่พระองค์เดียว อย่างนี้นะแต่ พวกชาวบ้านเขาไม่เห็นด้วย พุทธะก็เลยถามชาวบ้านว่าเธอเชื่อเหรอว่า ท่านผู้นี้นี่ยิงธนูดอกเดียวแล้วไปปักบนหน้าผาได้ต้องเป็น 40-50 ดอก ชาวบ้านก็บอกว่าเชื่อ พุทธะก็เลยต้อง ใช้ฤทธิ์ใช้เดชของพุทธะนะ <laughs> จริงๆแล้วพระศรีอริยเมตไตรมีฤทธิ์มีเดชเหมือนกันแต่ไม่เอามาบนโลกใบนี้ เอาไว้ใช้เนี่ยไว้ใช้ปราบมาร นั่น นะแต่ว่า เมื่อมาอุบัติบนโลกใบนี้ไม่เอามาเลยสัก ตำราเดียวตำรับเดียวพระสูตรเดียวก็ไม่เอามา นี่ ก็เลยย้อนไปให้ชาวบ้านดูว่านี่ดูนะ แรกเริ่มเดิมทีผู้ที่แต่งกายเป็นพระสงฆ์นี่ซ่อนตัวอยู่ใต้ โต๊ะอยู่ แล้วก็หยิบลูกธนูหยิบธนูขึ้นมา ยิงไปที่หน้าผาเหมือนกัน 40-50 คนยิงพร้อมกันเลยทีเดียว ชาวบ้านเห็น ว่าโอ้นี่ หลอกเขา <laughs> เจริญพร หลอกเขาแล้ว หลอกเขานี่ทำอย่างนี้นี่แย่มาก สุดท้ายนี่ก็ผู้นี้เนี่ย ท่านที่มายิงธนูให้ชาวบ้านแสดงฤทธิ์แสดงเดชให้เห็นนี่เป็นยมพบาล ยมพบาลมาลองภูมิ พุทธะนี่แหละ ว่าจะ พอเห็นเขาแสดงฤทธิ์แสดงเดชแล้วพุทธะ ทำไม่ได้อย่างเขานี่ พุทธะจะนั่งลงแล้วก้มลงกราบเหมือนกับพวกชาวบ้านหรือเปล่า แต่ด้วยความมีปัญญาพุทธะรู้จริงเห็นแจ้งมีฤทธิ์มีเดชมากกว่า ก็รู้อาการต่างๆนี่ยมบาลมาทำอย่างนี้ แล้วพวกที่แต่งกายเป็นพระสงฆ์นะ ปรงศีรษะปรงผม ศีรษะโล้นเลยนะ นี่พวกนี้นี่คือผู้ที่ตกอยู่ในนรก เป็นสัตว์นรกนั่นแหละมา ยมบาลมาใช้งานเอามาใช้งานพวกนี้อยู่บนโลกนี่ ชอบแสดงฤทธิ์แสดงเดชนะ เพื่อหวังศรัทธานะ ไปหลอกชาวบ้านด้วยฤทธิ์ด้วยเดชนะเล่นกลนะพูดง่ายๆว่าเล่นกลให้ชาวบ้านดู ชาวบ้านก็เชื่อก็ศรัทธานี่ไปหลอกเขา พอตายก็ตกนรกธรรมะสวัสดีคุณโยมเข้ามานี่ ตอนนี้ <laughs> พุทธมองไปที่นาฬิกายังไม่ตีสี่นะตีสามกว่าๆเข้ามาฟังธรรมะนะ ไม่รู้ว่าเป็นผู้ชราผู้สูงอายุไหมถ้าผู้สูงอายุนั้นนอน3 ทุ่มตื่นตีสาม 6 ชั่วโมงก็เต็มอิ่ม ตื่นมาก็นั่งภาวนาแต่ท่านมาฟังธรรมะของพุทธะก็อนุโมทนาบุญนะ คุณโยมนะ พุทธะก็อธิบายให้ชาวบ้านฟัง อ๋อ ผู้ที่แต่งกาย เหมือนพระสงฆ์นี่ก็คือพวกที่ตกนรกไปนั่นแหละนะตอนมีชีวิตอยู่หลอกเขาหลอกด้วยฤทธิ์ด้วยเดช นี่เป็นอย่างนี้เขาก็เอามาใช้งานยมพบาลก็เอามาใช้งาน ยมพบาลเอามาใช้งาน นี่ยมพบาล ก็ยังอยู่นะ พักอยู่ห่างจากพุทธะไม่กี่ สิบเมตรละนะ ก็ยัง นะไม่รู้สึกสำนึกอ่ะนะพูดง่ายยังไม่รู้สึกสำนึกก็จับผิดได้แล้วยังไม่รู้สึกสำนึก ชาวบ้านก็ไม่เชื่อแล้วนะ แต่ก็ยังให้อยู่เพราะว่าเขามีฤทธิ์มีเดชชาวบ้านก็ยังให้อยู่ให้อาศัย พักอยู่สักครู่หนึ่งเหมือนกับพุทธะตกกลางคืน พอตกกลางคืนนะ ก็มี กลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งมานี่ กลุ่มนี้ เรียกว่ากลุ่มพระเจ้า กลุ่มเทพ พระเจ้ามาพร้อมกับเหล่าเทพ <laughs> เจริญพร แต่ว่า ปลอมตัวหรือแปลงกายมาเป็นภูตผีปีศาจร้าย เข้ามา นี่ แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะไป หลอกยมพบาลซะหน่อย <laughs> <laughs> แต่บอกว่าหลอกยมบาลนะไม่ใช่หลอกยมบาลนะ ไม่ไปหายมบาล กับ เดินมาหาพุทธะขณะที่กำลังพักผ่อนนอนหลับอยู่ เสร็จแล้วนี่ก็แสดงความน่าเกลียดน่ากลัวออกมา มีอยู่ตนหนึ่งนี่เป็น พระเจ้าอยู่ตนหนึ่งก็เข้ามาแสดงความน่าเกลียดน่ากลัวมาก แล้วก็เป็นผู้หญิงด้วยนะแสดงตัวเป็นผู้หญิงเข้ามาใกล้ชิดพุทธะ พุทธะก็บอกว่าไหนพวกเธอว่าจะไปหลอก ท่านยมพบาลไง ไปสิ <laughs> จะมาหลอกพุทธะทำไม ก็ไม่ยอมไปนะพอพยายามมาพัวพันใกล้ตัวพุทธะพุทธะก็ถามว่าเธอเป็นผู้หญิงใช่ไหม เธอเป็นผู้หญิงเธอมาใกล้พุทธะได้อย่างไร ก็พยายามดุนะ ดุก็ไม่ไปก็ยังพัวพันอยู่อย่างนั้นแหละพุทธะก็ไม่ได้ว่าอะไร ดุแล้วก็ยังไม่ไปก็ปล่อยละ มาหลายตนละนะพระเจ้านี่มาหลายตนนะ อย่างนี้ละ มีอยู่ตนหนึ่ง แสดงตัว เป็นผีเด็กน้อย <laughs> เจริญพรทำอะไรไร้ สาระมาก ทำอะไรไร้สาระมากเสร็จแล้วนี่ ก็บอก นี่ รู้นะ รู้ว่าพุทธะนี่ ชอบนัก เรื่องเสพกามนะชอบนัก เห็นเสพกามอยู่ตลอดเลย เห็นพุทธะเสพกามอยู่ตลอดเลย พุทธะก็เลยมองหน้า ผู้ที่ ปลอมตัวเป็นผีนะแปลงกายมาเป็นผีพวกพระเจ้าต่างๆแปลงกายมาเป็นภูตผี มองหน้า ทุกตนนะ แล้วก็บอกว่าเธอใช่ผีจริงหรือเปล่า <laughs> ถามเลยนะเธอใช่ผีจริงหรือเปล่า เสร็จแล้วเขาก็มองหน้ากันไปมองหน้ากันมา พุทธะก็พูดต่อ ถ้าเธอเป็นผีจริง ถ้าเธอเป็นผีจริง เธอต้องรู้สิ ต้องรู้สิว่า พุทธะน่ะ ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับกามราคะแล้ว ดับได้แล้วตัดได้แล้ว ตอนพูดว่าดับได้แล้วตัดได้แล้วไม่ยุ่งเกี่ยวกับกามราคะแล้ว ตะโกนนะ ตะโกนเสียงดังเลยล่ะ เสร็จแล้วก็ตะโกนใส่เลย นี่แสดงนะตะโกนแบบดุเลยนะ ดุใส่พวกพระเจ้าที่มาตั้งหลายตนนั้นนะ นี่ แสดงว่าพวกเธอไม่ใช่ผีจริง <laughs> เจริญพร ดุเสียงดัง ตะโกนเสียงดังเลย ดุใส่พระเจ้าเนี่ยแหละ โอ้ยเท่านั้นแหละ ก้มหน้ากัน พอรู้ว่าพุทธะรู้แล้วนี่ว่าไม่ใช่ผีจริง ก็แสดงตนเป็นพระจงพระเจ้าอะไรไปเรื่อยเปื่อย นะ ก้มหน้าสำนึกผิดกัน จะมาหลอกให้พระพุทธเจ้า จะมาหลอกให้พุทธะกลัว <laughs> เจริญพร สุดท้ายโดนดุกลับไปเพราะพูดผิดประโยคเดียวนะ ว่าพุทธะนี่ชอบกามนักเห็นเสพกามนี่พูดผิดประโยคเดียวนะ โอ้ทำให้มัน ได้เรื่องขึ้นมาทันทีเลยนะ โดนดุกลับไปทันทีแสดงว่าไม่รู้จริงไง แสดงว่าพระเจ้านี้ไม่รู้จริง ไม่รู้จริงว่าพุทธะสามารถดับกิเลสได้โดยสิ้นเชิง คนที่รู้ที่สุดนี่คือ พุทธะรู้ตนเองอยู่ เมื่อพวกผีพูดผีเมื่อพระเจ้าที่แปลงตนมาเป็นผีนี่ มาบอกอย่างนี้นี่แสดงว่ารู้ไม่จริงมีอวิชชารู้ไม่จริง เอารู้ไม่จริงก็โดนดุไปเนี่ยโดนตะคอกดุไป มาแต่ว่าดีนะ พวก พระเจ้าทั้งหลายนี่ดี ยังรู้จักสำนึกผิด นี่ถึงได้เป็นพระเจ้าได้นะไม่งั้นก็เป็นพวกสัตว์นรกนะเขาใช้ให้ทำอะไรก็ทำไป สำนึกผิดมีหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่ กลุ่มที่เป็นพระเจ้านี่ เขาก็ยังรู้จักสำนึกผิดนะ เห็นแล้วก็ นะ ทำการ ลาพุทธะนะ ให้ความเคารพยำเกรงพุทธะเพราะว่าจิตของพุทธะบริสุทธิ์จริงๆก็ยำเกรงกัน ด้วยสภาวะจิตสภาวะธรรมที่พุทธะมีนี่แหละ นี่พวกนี้ชอบ มาหลอกนะมาหลอก พวกหมู่มวลมนุษย์ หลอกให้กลัวบ้างหลอกให้ เกรงกลัวหลอกให้หลงในฤทธิ์ในเดชนี่ก็มีเยอะ นี่เป็นอย่างนี้ เวลาที่ หลอกเขาได้นี่มันเหมือนกับอิ่มนะอิ่ม <laughs> พวกนี้ก็ไม่ได้กินข้าวกินอาหารอย่าง คุณโยมอย่างหมู่มวลมนุษย์นะ เขากินนี่ความเชื่อของผู้อื่น <laughs> เขากิน รับประทานกันจนอิ่มเลยละ ใช้ฤทธิ์ใช้เดชนะหมู่มวลมนุษย์ก็ไปหลงกราบไหว้เขา นี่หลอกคนอื่นได้ดีใจอิ่มเลย <laughs> อิ่มท้อง <laughs> เจริญพร อ้าวคุณโยมลองนึกดูนะ คนที่ชอบหลอกคนอื่นเนี่ยพอคนอื่นเขาหลงเชื่อนะ ดีใจนะหนักหนา ข้าละอยู่เหนือผู้อื่นหลอกผู้อื่นได้ นี่อย่างนี้ เหมือนกันละพระเจ้าก็เหมือนกันโยมพระบาลก็เหมือนกัน หลอกผู้อื่นได้นี่หลอกหมู่มวลมนุษย์ได้ให้กราบให้ไหว้ให้หลงศรัทธา บางก็หลงศรัทธาฤทธิ์บางก็หลงศรัทธาเดช บางก็ทำให้กลัวนะพวกพระเจ้านี่ตัวดีนะทำให้กลัว หลอกให้คนอื่นกลัวกลัวแล้วจะได้ไปศรัทธาเขา นี่อย่างนี้ พอมาทำกับพุทธะนี่พุทธะไม่ได้กลัวด้วย <laughs> แถมยังโดนพุทธะ ตะโกนดุไปอย่างนั้นเลยทีเดียว <laughs> ดุจนสำนึกผิดนั่นแหละนะ <laughs> เจริญพร นี่ เรื่องนี้เกิดที่ณเมืองลับแล เป็นอย่างนั้น พุทธะ ได้ธรรมะนี้มาแล้วนี่ สงสัยว่าที่เข้ามานี่ก็คงว่า ไม่พอใจที่พุทธะได้มาลงว่าชีวิตหลังความตายเป็นอย่างไรนั่นแหละ นะไม่พอใจ เหตุผลที่ไม่พอใจเพราะว่าถ้ามนุษย์มีปัญญามากๆเนี่ยมนุษย์จะเลิกศรัทธาพระเจ้า มนุษย์จะเลิกศรัทธายมพบาลมนุษย์จะเลิกศรัทธาเทพ แท้จริงมันเป็นเหมือนกับ เส้นผมบังภูเขาเขาใช้อวิชชานะปิดบังเอาไว้ นะมนุษย์ไม่ได้เอะใจอะไรกันเลยนะ เรื่องง่ายมาก แต่ว่าถูกอวิชชาครอบงำจนปิดบัง มองไม่เห็นเหมือนกับเส้นผมบังภูเขา นี่พุทธะแค่มาเป่าเล็กๆนะ คุณโยมบางท่านก็เห็นใช่นะชีวิตหลังความตายมันเป็นอย่างนี้จริงๆมาเปิดเผยให้รู้นี่แค่เป่าเบาๆนะให้เส้นผมมัน ไม่มาปิดดวงตาดวงตาจะได้สว่าง มีปัญญาแท้ที่จริงมันเป็นเรื่อง ง่ายๆแต่ว่าที่เรามองไม่เห็นกันเพราะว่าอวิชชามันครอบงำอยู่แค่นั้นเอง เรื่องง่ายๆนะ เหมือนกันแหละเรื่องของยมบาลเรื่องของพระเจ้าที่เข้ามา พยายามทำให้พุทธะกลัว พยายามทำให้พุทธะเข้าใจว่าเขามีฤทธิ์มีเดชเหนือพุทธะนี่อย่างนี้ โดนดุไป <laughs> ก็ดีที่สำนึกผิดกัน คุณโยมเองก็เหมือนกันนั่นนะ เวลาที่คุณโยมจะ เชื่ออะไรนี่มันเป็นเรื่องของคุณโยมแต่พุทธะขออย่างหนึ่งละให้คุณโยมมีสติก่อน เจริญจิตตภาวนาให้มีปัญญาถึงพร้อม แล้วค่อยเชื่อค่อยศรัทธานี่พุทธะจะไม่ว่าไม่กล่าวอะไรเลยนะ ถ้าคุณโยมทำกันถูกนี่ หมู่มวลมนุษย์นี่ จะอยู่อย่างสงบและสันติสุขมากเลย ไม่มีอะไรจะต้องมาทำให้หมู่มวลมนุษย์แตกแยกกัน นะเพราะว่าธรรมะนั้นเป็นเนื้อเดียวกัน ก็คือทำจิตให้บริสุทธิ์ เจริญจิตตภาวนาให้จิตบริสุทธิ์นะไม่ไปแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นกันจน หลงทำสงครามนะสร้างความเกลียดชังให้กับกันให้ต่อกันเพราะว่าจิตมันไม่บริสุทธิ์ ของฉันดีกว่าของเธออะไรอย่างนี้มีอัตตาและตัวตน นี่ถ้ามนุษย์มีธรรมะเป็นเนื้อเดียวกันนะ ดังที่พระศรีอริยเมตไตรยกำลังได้แสดงธรรมอยู่นี้ มนุษย์ก็จะมีความสุขอยู่กันอย่างมีความสุข ในสมัยก่อนนะพุทธะจะเล่าให้ฟังว่า ประเทศบางประเทศนี่พื้นที่เขาใหญ่โตมาก เขาแบ่งออกเป็นแคว้นต่างๆมากมายต่างคนต่างปกครองกันอาศัยความเชื่อของเจ้าของแคว้น ปกครองลูกแคว้นต่างๆคราวนี้นี่ถ้าจะรวมเป็นประเทศใหญ่ๆเป็นหนึ่งเดียว มันต้องใช้ความรุนแรงมันต้องใช้สงคราม นั่นเป็นสมัยก่อนต้องใช้ กำลังต้องใช้ความรุนแรงต้องใช้สงครามถึงจะรวมกันเป็นหนึ่งเดียวได้ แต่มาปัจจุบันนี้ โลกใบนี้วิวัฒนาการไปมากการติดต่อสื่อสารกันหลากหลาย เข้าถึงได้ง่าย ทุกมุมโลกเข้าถึงได้ง่าย ดังนั้นการจะใช้กำลังหรือสงครามเพื่อจะทำให้โลกนี้เป็นหนึ่งเดียวกันนะมันเป็นไปไม่ได้ ไม่มีทางเป็นไปได้เลย สิ่งที่จะทำให้โลกนี้เป็นหนึ่งเดียวกันนะ เป็น หนึ่งเดียวกันนะ ก็คือ เรื่องของจิตวิญญาณ เรื่องของจิตวิญญาณ ก็คือใช้เรื่องของจิตวิญญาณให้ มนุษย์โลกนี่เป็นหนึ่งเดียวกัน แต่คราวนี้นี่มันต้องไปดูว่าไอ้ความเชื่อหรือศาสนาที่ มาบอกให้เชื่ออะไรต่างๆมีเป็นร้อยเป็นพันศาสนา ศาสนาใดล่ะที่จะทำให้ มนุษย์นี้เป็นหนึ่งเดียวกันได้ ทุกคนก็จะบอกว่าศาสนาของฉันศาสนาของฉัน แต่ถ้าศาสนานั้นมีความจริงเป็นปรมัตถธรรม อันนั้นใช้ได้นะคุณโยมพุทธะไม่ได้บอกว่าต้องเป็นศาสนาของพระศรีอริยเมตไตร ไม่ได้บอกอย่างนั้น แต่ว่า เป็นศาสนาไหนก็ได้แต่ต้องเป็นปรมัตถธรรมคือไม่หลอกลวงไม่อาศัยการหลอกลวงเขาไม่อาศัยการหลอกลวงมนุษย์ด้วยกันเอง ไม่อย่างนี้นะ ถ้าเป็นอย่างนี้ศาสนาใดก็ได้ที่จะรวมมนุษย์ให้เป็นหนึ่งเดียวกันเห็นด้วยอย่างยิ่งแต่ถ้าเกิดว่าจะคิดว่าจะใช้กำลังจะใช้ความรุนแรงจะสร้างความเกลียดชังให้กันเพื่อให้ตนเองได้เป็นศาสนาครองโลกนี่ครองโลก <laughs> เจริญพร ไม่เห็นด้วย หรือบางทีก็ใช้เล่ห์เหลี่ยมนะ เอาการเมืองมาสร้างเล่ห์เหลี่ยม เพื่อที่จะได้ครองโลกมันไม่ได้ครองแล้ว <laughs> พอมนุษย์มีปัญญามากขึ้นก็จะรู้ว่าโอ้นี่ใช้เล่ห์เหลี่ยมทางการเมือง ใช้ความรุนแรงเพื่อที่จะได้ครองโลกทำให้คนเขาเชื่อเหมือนตนเองอย่างนี้นะ ไอ้คำว่าเชื่อเหมือนตนเองอย่าเลยนะคุณโยมมันไม่มีละมนุษย์ มีเป็นล้านนะจะให้เชื่อเหมือนกันหมดมันเป็นไปไม่ได้มนุษย์ต้องมีอิสระในความเชื่อนะ ศาสนาไหนล่ะที่ปล่อยให้มนุษย์มีอิสระถ้าไม่ใช่ศาสนาของเหล่าพุทธะ อย่างนี้นะ เอาพุทธะมาพูดนี่ก็ เพื่อให้คุณโยมได้เกิดปัญญา นะไม่ถูกผู้ใดมาหลอกมา ลวงให้หลงเชื่อนะ อย่างนี้แหละ ก็เราไม่ต้องกลัวละนะไม่ต้องกลัวพวกนี้เขาทำอะไรไม่ได้นะแสดงฤทธิ์แสดงเดชให้เราเห็นให้พุทธะเห็นนี่ ทำอะไรไม่ได้นะ ถ้าเรามีปัญญาที่บริสุทธิ์แล้วพวกนี้ทำอะไรไม่ได้ จะมาสร้างความกลัวให้เรานี่ก็ทำไม่ได้ นะถ้าเรามีปัญญาที่บริสุทธิ์แล้วนะ เอาละ มีคุณโยมเข้ามาเพิ่มอีกนะ ก็ธรรมะสวัสดีนะคุณโยมนี่มาฟังธรรมะในช่วง เรียกว่าตีสี่ <laughs> เจริญพร คุณโยมตื่นเช้าดีจังเลย ใช้ชีวิตให้มีความสุขหรอคุณโยมตื่นเช้าๆมาฟังธรรมะของพุทธะนี่ถือว่าเป็นบุญนะได้บุญ พุทธะนี่พูดมานานแล้วก็จะได้จบ ธรรมะนี้ไว้นะตามเหตุตามปัจจัย สุดท้ายนี้ก็จะให้พรกับท่านที่ได้เข้ามาสดับรับฟังพระธรรมเทศนาของพุทธะ ในครั้งนี้ ขอให้ท่านทั้งหลายจงมีความสุขมีความเจริญ ด้วยอายุวรรณะสุขะพละ มีทรัพย์สมบัติทั้งทางโลกและทางธรรม ดังที่ท่านได้ปรารถนาไว้โดยชอบด้วยธรรมทุกประการเทอญเจริญพรนะคุณโยมเจริญพร พุทธะ ดีใจนะมีปิติ เป็นอย่างยิ่งที่คุณโยมเข้ามากันเยอะขึ้นเยอะขึ้นทุกวันทุกวันนะธรรมะสวัสดีนะจ๊ะวันนี้ธรรมะสวัสดีจ้า